ค่ะเสร็จแล้วมากินข้าวกันค่ะทุกคน ปลาเค็มหลังเขียวนะคะ
วันนี้ทอดปลาเค็มหลังเขียวนะคะ เมนูแรกที่กลับมาถึงบ้าน ปลาเค็มหลังเขียวทอดค่ะ ของหรอยประจำครัวของคนใต้ โดยเฉพาะคนใต้ชาวตรังนะคะนะ หรอยมากเลย หรอย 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 เมนูนี้ตกทอดกันมาชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะ ปลาเค็มหลังเขียวทอด กินกับข้าวร้อนๆ หรอยมากเลย อีกฝั่งนี้สุกแล้วนะคะ พลิก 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 บ้านเราสมัยก่อนเขาว่า พลิกแล้วพอเออ คำว่าพลิกแล้วพอเออก็คือ กลับอีกด้านหนึ่งอะค่ะ กลับอีกด้านหนึ่ง มันมีนิทาน เราจะเล่าให้ฟังวันหลังนะคะ คำว่าพลิกแล้วพอเออ อร่อยมากเลยค่ะปลาเค็มนี้ อร่อยมากๆเลยค่ะปลาเค็มนี้นะคะ ของดีนะคะ ขึ้นชื่อเมืองตรัง อร่อยมากๆ ขอบอก พอใกล้จะสุกมันก็จะมีควันมาหน่อยๆนะคะ อร่อยมากๆ
ทอดได้แห้งๆอีกสักนิดนะคะ มันจะอร่อยมากๆเลย
สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้ว มีใครเคยทานบ้างคะ ยกมือหน่อยนะคะ ปลาเค็มหลังเขียวนะคะ หรือภาษาใต้ก็บอกว่าปลาเค็มหลังเขียวนะคะ กินกับข้าวร้อนๆนะคะ เป็นหมูครัวของคนใต้ หรอยมากเลยขอบอก
ค่ะ เสร็จแล้วมากินข้าวกันค่ะทุกคน ปลาเค็มหลังเขียวนะคะ แล้วก็หมูกลางดงนะคะ ผัดเผ็ดนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ มีผักสีเขียว ผักปลอดสารพิษ อร่อยค่ะ สุดยอด ล้างมือก่อนกินข้าวนะคะ ทำความสะอาดแล้วค่อยทานข้าว มาค่ะ ยำ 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 ยำ